พาท่องเที่ยวสุโขทัยกันนะคะอำเภอศรีสัชนาลัยค่ะ
และตอนนี้เราอยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนโป่งลำปางอำเภอศรีสัชนาลัยตำบลแม่สินนะคะ ตอนนี้เราพานักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นมา ให้อารุกโตโกเซมาเนี่ย <laughs> ไม่มองกล้องเลยดูเด็กนั่งตากแดดทำไมล่ะคะ <laughs> มานั่งทางนี้ ตากแดด
โอไฮโอโกไซมาเต
<laughs> เซมากุเต
เซมากุเตไทยแลนด์
อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบนะคะ ในบริเวณของ บ่อน้ำพุร้อนโป่งลำปางตำบลแม่สิน อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยไปก็ไปท่องเที่ยวได้นะคะ บรรยากาศสบายๆ ลมเย็นมากเลย เนี่ยค่ะ ถ่ายให้ดูบริเวณโดยรอบนะคะ อันนี้เขาก็จะเตรียมจัดงาน เฉลิมฉลองปีใหม่ค่ะ จะมีซุ้มๆทำเพิ่มอยู่ เนี่ยค่ะ ก็เป็นบรรยากาศสบายๆ สถานที่ท่องเที่ยว จุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่ดอยแดงนะคะ
นี่นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นก็ถ่ายภาพกัน สนุกสนาน
พอไปดูภาพโอนมานะ
ญี่ปุ่น -9 ค่ะ
ดูแก่จังเลยว่ะ
ญี่ปุ่นค่ะ-9
ไม่เห็น
อันนี้พามาที่ จุดชมวิว
ดอยแดง
ดอยแดงดอยแดง
ชื่ออะไร
ที่ตำบลไผ่ ลมเย็นสบาย เช้าเช้าเขาว่า12 องศาใช่ไหมเมื่อกี้ว่า
จริงทำเป็นสะพานมา สะพานคนเดิน
สบายตาสวยงาม
ตอนนี้ก็แวะทานข้าวเที่ยงที่ข้าวเปิ๊บยายเครื่องหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ที่อำเภอศรีสัชนาลัยของเราค่ะ
โออิชิ อร่อยภาษาญี่ปุ่นนะโออิชิข้าวเปิ๊บโออิชิ ให้ ข้าวเปิ๊บโออิชิ
ขอชมนะคะเนี่ยข้าวเปิ๊บหน้าตา
ข้าวเปิ๊บหน้าตาแบบนี้นะคะข้าวเปิ๊บ
มีหมูแดงหนึ่งชิ้น มีไข่หนึ่งฟอง
ถ้าดังในยูทูบทำไง
ให้
ให้เอาขอบคุณค่ะ
โออิชิ
ก็ให้แล้วเอาเหรอ
เดี๋ยวเวลากินเด็กก็อาริกาโตโกไซมาเต
อันนี้รอเตี๋ยวแบร์ค่ะ
คนญี่ปุ่นเลย
ลองกระเตี๋ยว
ประเทศฉันเสียหายมากเลย
โอ้พี่ อันนั้นกินไม่ได้นะ
ไม่ใช่ข้าวเปิ๊บนะ
นึกว่าสาลี่ให้ความร่วมมือจริง
กว่าจะได้กินก็ต้องถ่าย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 
อันนี้ใหม่ อันนี้เดี๋ยวผมนี่
เอ้าทำอะไรทำช้อนตกเอง
หล่นนะเด็กคนนี้
ช้อน
ชีวิต
ตกใจ
จบทริปท่องเที่ยวสำหรับ1วันในอำเภอศรีสัชนาลัย สำหรับวันนี้นะคะ แล้วมื้อเย็นพบกันที่ร้านอาหารบ้านกลางนา แล้วเจอกันค่ะ